ครับ กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับผม นายมณฑลภาคสุวรรณครับเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนครับขออนุญาต กราบเรียนผ่านไปยังท่าน สมาชิกวุฒิสภาครับกรณีที่ ในประเด็นที่สำนักถึงสำนักงบประมาณถึงได้ ยังมีความเห็นที่ไม่สอดคล้องกับการสนับสนุนในเรื่องนี้นะครับ ประเด็นแรกที่สำนักงบประมาณได้กรุณาให้ความเห็นไว้ นะครับ ในขั้นตอนการเสนอต่อคณะรัฐมนตรีนะครับก็เป็นเรื่องของควรจะจัดสรรให้กับนักเรียนยากจนหรือนักเรียนที่ประสบภาวะทุพโภชนาการเท่านั้นนะฮะซึ่งทางรัฐบาลก็ได้ดำเนินการจัดสรรให้แล้วอันนี้ก็คงจะเป็นไปตามหลักการของสิทธิ ขั้นพื้นฐานนะครับตามที่ท่าน สมาชิกวุฒิสภาได้กรุณาให้ความเมตตากับนักเรียนโรงเรียนเอกชนไว้นะครับซึ่งไม่ว่าจะเรียนอยู่ที่ไหนผมคิดว่าก็ สอดคล้องกันก็คือเด็กนักเรียนโรงเรียนเอกชนก็เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของประเทศแล้วก็จะออกไปเป็นกำลังที่สำคัญของประเทศไทยนะครับอีกหลักการหนึ่งก็คือเห็นว่าเราสามารถใช้งบจากกองทุนโครงการอาหารกลางวันซึ่งมีอยู่เป็นกองทุนซึ่งซึ่งซึ่งเป็นกองทุนไม่ได้ ใช้ดอกผลจากกองทุนได้นะครับก็นำเรียนว่าปัจจุบันนี้กองทุนมีดอกผลไม่มากนักนะครับแล้วที่จัดสรรให้กับสำนักงานการส่งเสริมการชนหรือว่าสพฐเนี่ยหรือโรงเรียนของรัฐเนี่ยครับส่วนใหญ่จะเป็นโครงการส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ย ทำเกษตรหรือว่าเลี้ยงสัตว์หรือว่าทำในสิ่งที่เอามาเสริมเติมเต็มกับอาหารกลางวันที่รัฐบาลจัดสรรเงินให้กับ นักเรียนเป็นรายหัวอยู่นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยเงินจากกองทุนเราได้อย่างปีงบประมาณหกหกที่ผ่านมาเราได้อยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งไม่ไม่ไม่สามารถที่จะเอามาสนับสนุนเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดหาอาหารให้กับนักเรียนเป็นรายคนได้นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่หัวละยี่สิบสองบาทเป็นเบื้องต้นนะครับครับอีกส่วนหนึ่งที่สำนักงบประมาณได้กรุณาให้ความเห็นไว้ก็คือเรื่องของการจัดการศึกษาใน โรงเรียนของสพฐปัจจุบันเนี่ยมีนักเรียนลดลงนะครับเราก็เลยมองว่าในภาพของการบริหารจัดการการศึกษาเนี่ยก็ควรที่จะ คำนึงถึงสัดส่วนตรงนี้ด้วยก็ถ้าถ้าสรุปง่ายๆก็คือว่าในเมื่อสพฐมีนักเรียนลดลงมีที่นั่งเหลือก็อาจจะให้โรงเรียนนักเรียนโรงเรียนเอกชนเนี่ยไปเรียนในโรงเรียนของสพฐซะก็จะได้รับงบประมาณแล้วก็ ดำเนินการเป็นการ มองการบริหารจัดการการศึกษาในภาพรวมนะครับอันนี้ผมก็ขอนำเรียนนะครับว่าการจัดการศึกษาของโรงเรียนเอกชนเราก็เป็นทางเลือกนะครับเป็นการศึกษาที่มีคุณภาพแล้วก็ ในส่วนหนึ่งเนี่ยเราใช้ต้นทุนที่ค่อนข้างจะน้อยกว่าที่รัฐจัดนะครับ เราเรามีการหารเฉลี่ยออกมาดูแล้วเนี่ยนักเรียนโรงเรียนเอกชนเราถ้ารวมเงินอุดหนุนนะก็ก็ได้ประมาณอยู่ที่ไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับ สำหรับโรงเรียนที่รับอุดหนุนนะครับแต่ของรัฐเนี่ยถ้ารวมเงินเดือนครูรวมทุกอย่างด้วยเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย ก็ควรที่จะเป็นโอกาสของนักเรียนโรงเรียนเอกชนที่เรียนอยู่ในโรงเรียนเอกชนแล้วก็ควรที่จะได้รับสิทธิขั้นพื้นฐานในเรื่องของอาหารกลางวันเช่นเดียวกันนะครับ ผมขออนุญาตนำเรียนเพิ่มเติมอีกนิดเดียวนะครับในส่วนของงบประมาณที่ท่านสมาชิกวุฒิสภาได้กรุณาสอบถามว่าปัจจุบันงบประมาณหกเจ็ดเนี่ยเราตั้งไม่ทันนะครับเพราะว่าในการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาเอกชนถึงแม้เราจะมีสิทธิขั้นพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญนะครับแต่ในการดำเนินการเนี่ยเราต้องใช้ พรบโรงเรียนเอกชนนะครับตามมาตรา สิบสาม วงเล็บหนึ่งเนี่ยก็ต้องเสนอให้คณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนซึ่งมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับเป็นประธานเนี่ยเสนอความเห็นไปที่คณะรัฐมนตรีซะก่อนเมื่อคณะรัฐมนตรีรับหลักการแล้วเนี่ยครับทางฝ่ายงบประมาณหรือสำนักงบประมาณเนี่ยถึงจะให้เราตั้งซีลิ่งได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามในปีหกแปดเนี่ยเราขอซีลิ่งใส่ไว้ก่อนแล้วนะครับ สามพันเก้าร้อย กว่าล้านเนี่ยซึ่งจะเป็นวงเงินสำหรับนักเรียนที่ยังขาดแคลนอยู่ที่ยังไม่ได้รับการอุดหนุนนะครับในปีหกแปดแล้วหลังจากนี้ก็ถ้าเราได้รับผลการศึกษาจากทางวุฒิสภา เราก็จะ นำเสนอต่อคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนแล้วก็นำเสนอเข้าคณะรัฐมนตรีเพื่อให้ความเห็นชอบในหลักการนะครับซึ่งเมื่อคณะรัฐมนตรีเห็นชอบในหลักการแล้วเนี่ยเราก็จะมีสิทธิ์แล้วก็ที่จะสามารถตั้งงบประมาณในปีหกแปดได้ครับกราบขอบพระคุณครับ